ว้าวโอ้โหมันกุ้ง
นี่ก็โลกว่าแล้วนะ
นะขอแสงดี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 ยกชูขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นโอ้โหขอดูมันหน่อยหันมาทางนี้ เออ ว้าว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  สวัสดีครับวันนี้
ครับชาวโลก
มาแนะนำวิธีการทำกุ้งเผา
ใช่
จากเชฟต้นคองโยง
ผมเอง
เชฟต้นช่วย
ง่ายๆง่ายๆ
บอกหน่อยง่ายๆ
ซื้อกุ้งนะครับให้วัตถุดิบดี
วัตถุดิบดี
ก็คือเป็นกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำนะครับ
กุ้งแม่น้ำนะ
วิธีการเลือกกุ้ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กุ้งโกด้วยต้องเป็นกุ้งแม่น้ำ
ไม่ใช่กุ้งโกกุ้งแม่น้ำแท้ๆใช่ไหม
โลแท้ๆโลละ400-500-600
ครับ
อ่า
วิธีการเลือกกุ้ง
แล้วทีนี้ พอได้กุ้งสดๆมาแล้วง่ายๆเลยเราก็ต้องหาถ่านมา
ครับ ผ่าน
ถ่านเราจะต้องเป็นถ่านที่ ให้อุณหภูมิที่ร้อนเท่าๆกัน
สม่ำเสมอ
ใช่แล้ว
ฐานดีว่างั้นฐานดี
ใช่แล้วทีนี้พอมาตั้งถ่านเนี่ยเราจะต้องเผาถ่านให้มันร้อนเท่านะเนื้อมันจะแน่น พอไฟมันดีไฟมันสม่ำเสมอเนี่ยแล้วจริงๆถ้าเกิดใช้ตะแกรงกลับแบบนี้ มันก็จะดีกว่าแบบนี้แบบนี้มันต้องรีบรีบรีบกลับมาให้ไวเพราะเดี๋ยวไหม้
จะดีกว่า ใช้พัดลมเป่าเพื่อช่วย
ใช้พัดลมเป่าให้มันเนี่ยให้ถ่านมันสุกโดยรอบ แล้วก็เอาลงเลย
นี่คือวิธีการทำ
แล้วก็ต้องรีบเนี่ยกลับอย่างเงี้ยตลอด ถ้าเราไม่ใช้ตะแกรงนะตะแกรงแบบตะแกรงกลับ
ถ้าแต่เป็นตะแกรงกลับไปกลับมาจะง่ายหน่อย
แจ๋วเลยจะง่ายเลยไม่ต้องมานั่งพลิก
นี่คือการเผากุ้งกิน
เผากุ้งกิน
ถูกไหมได้ข่าวว่าจะเปิดร้านหมูกระทะคลองโยง
เป็นชาบูหมูกระทะ
ชาบูหมูกระทะ
บ้านสวนริมคลองโยงเร็วๆนี้
ชาบูหมูกระทะบ้านสวนริมคลองโยงเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ครับเร็วๆนี้เลย
โอ้
เดี๋ยวรอให้โควิดซาซาหน่อย
ครับ แม่
ดูครับ
หนึ่งสูตรนะครับกับวิธีการย่างกุ้ง
ย่างแบบนี้แหละอร่อย
แม่น้ำ ย่างแบบนี้อร่อยมาก
คนอื่นจะย่างไงไม่รู้
แล้วก็ไม่สุกเกินไปใช่ไหมมันกุ้งยังอยู่
ใช่โอ้รับรองกัดมานี่นะ
โอ้
มันย้อย
มันเยอะมันย้อยเลยนะครับ ดูกันไว้นะครับ
ดูนี่อันนี้เป็นแบบเรา
ไซส์ 12 ตัวโลโอเค
ที่เป็นตัวโล ใช่ ซื้อที่ไหนรู้ป่ะ
ถ้า มาที่ไหน
ซื้อที่แมคโคร
อ๋อเหรอ
แมคโครศาลายาแต่ว่าต้องไปแย่งชิงหน่อย
เกิดมากินที่ ต้นหมูกระทะคลองโยงนี่เป็นไงต้องจอง
ต้องจองต้องจอง ต้องจองออเดอร์ก่อนใช่ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น
ล่วงหน้านะโอเค มีเพจยังมีเพจยัง
มีครับมี
มีเพจแล้วนะ จากย่างกุ้งมาเสร็จนะครับก็
ผม
มาดูนะครับว่าวิธีของคุณต้นคลองโยง หมูกระทะริมคลองหมูกระทะคลองโยงเป็นยังไง
ดู ดูหัวฮะ นี่เก็บไว้ ปั่น
โอ้โหลุยออกมาเลยเนาะวิธีนี้
แคลเซียม อือฮึ
หัวหลุดออกมาเลย
เขาไม่ได้ย่างทีละตัวนะคือเขา
ย่างทีทั้ง
ย่างหมดเลยแล้วก็ออกมา
เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
อืมเดี๋ยว
นี่คือกินกุ้งของแท้นะครับคือแกะทีละนิดค่อยๆกินนะครับเขาเรียกว่าละเมียด
โอ้ดูหัว
อีกหนึ่งคือมันมีน้อย
น้อยน้อย
ว้าวโอ้โหมันกุ้งว้าวโอ้โหมันกุ้ง
นี่ก็โลกว่าแล้วนะ
ไหนไหนขอแสงดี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 ยกชูชูชูขึ้นชูยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นโอ้โหขอดูมันหน่อยหันมาทางนี้เออเย็ดเค
แวบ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  แวบแวบไปเลยครับผม
โอ้โห ว่าดูตรงส่วนตัว
นะฮะ
โอ้โหตรง
เดี๋ยวจะปอกตัวมาให้ดูอีกทีนึง
นี่ ผมคิดว่าใส่ชีสไม่ได้ใส่ชีสนะ
ขอจิ้มเลยได้ไหม
จิ้มเลยเอามา มาจิ้มน้ำจิ้มนะครับเอาจิ้มเลยครับ
เอานะฮะ
เต็มเต็ม
พ่วงติดผักมาเลย
กดเข้าไปเต็มเต็ม
ขยะขยะ
นี่นะฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆ
แล้วดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มฉ่ำๆครับ
งัดขึ้นมามันมีกระเทียมแบบกระเทียมเขาเรียกกระเทียมไม่ใช่กระเทียมธรรมดานะ
กระเทียม
กระเทียมสูตรชาววัง
เฮ้ย
คือกระเทียมอะไรรู้ป่ะกระเทียมโทน
โอ้โห
โอ้โหกระเทียมโทนสุดยอดอร่อย
ในวังเขาใช้
เอานะจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่กระเทียมโทนนี่พี่โคตรชอบเลยนะกระเทียมโทน
เรางัดงัดงัดทั้งงัด
เดี๋ยว ตรงนี้มันมีขี้มัน เมื่อกี้ อันนี้เป็นส่วนหัวที่เหลือ ดูน้ำจิ้ม ผมบอกเลยว่า นี่นะ น้ำจิ้มตัวนี้ ขอก่อน
เป็นไงพี่กรอบไหม
กรอบมากผมบอกเลยว่า ความเด็ด กุ้งเนี่ยให้ 50% น้ำจิ้ม 50% นะครับผมบอกให้เลยว่า ถ้ากุ้งสดแต่น้ำจิ้มไม่อร่อย ผมบอกให้เลยว่าแม่งก็ไร้ค่า น้ำจิ้มตัวนี้คือแม่งได้ความแตกต่างจริง แตกต่างมากๆคือน้ำจิ้มนี่ผมอันนี้เขาไม่ใส่น้ำตาลนะผมบอกให้เลยเขาไม่ใส่น้ำตาล คนที่ไม่กินหวานนี่มาจิ้มเลยเปรี้ยวเผ็ดเค็มนำสามรสมาแบบเต็มคำแล้วที่สำคัญความมันของกระเทียม เข้าไปเนี่ย ปี๊ดเลย ปี๊ดเลยสุดสุดสุดจริงครับสุดจริง
เป็นไงครับเจ้านี้
สุดจริง โอ้โหสุดจริง ดูปาก โอ้โหสุดจริงอ่ะเมื่อกี้ลืม อันนี้คือนักชิม
นักชิมครับ
นักชิม
จะชิมน้ำจิ้มฮะ
นักชิมก็ต่อจากกุ้งย่าง
ครับ
ย่างกุ้งเมื่อกี้นะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยชิมน้ำจิ้มก่อนนะฮะ
รสชาติ
อร่อยกว่ากุ้งกูแดกนิ้วกูเลย อร่อยจริง
อร่อยกว่ากุ้ง
ๆกูกิน
แดกนิ้ว
แดกนิ้วตัวเองเลยได้ไหม
แดกนิ้วเลย ไม่ อยากจะถามต่อว่า
ฮะ
แล้วน้ำจิ้มเนี้ยใครจะแดกต่อมึงเนี่ย
เมื่อกี้ ยังอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวไม่พอแล้วกูเก็บแล้ว
ไม่ชัด
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ